มามามากินเลือดแป้งเด้อนี่เด้อ
ออกมานะเขาค่ะ
ไปโลดไปโลด ตก
มาแม่มามาแม่มากินเอาเขาในเอาเขาในแม่สิโลกแม่สิโงยค่ะ
อืม
พี่เห็นเรามาหนัง
แม่เพียงเดียวนี่
จานนี้เอาเนี่ย ไปใส่ตู้ไงน้องหน่อยใส่ตู้
มาแม่นี่มากินมาเลยเราไปแล้วได้
เด้ผู้สาวกัน ติดต่อโลกผู้สาว17 18
ติดต่อมาโลกยังเอาเงิน
ขายทอง50 ล้านไปเลย
50 ล้านอะไรกี่50 ล้านก็แช่เดียวนะโก้ย
50 ล้านคำหาบาทหัวหาโตควายหาโต
กินเลยนะหากะปิตัวปูแกง
มามา
ให้ผูกแดงใส่
จานหน่อยหมดแล้วกัน
เป็นอยู่ไหนกัน
แบ่งนานแล้ว
อ๋อที่มือด่อนเป็นอะไรที่มึงดูดิ
เอาบางงั้นเอาบางงั้นก็พี่แม่เขากูหลบได้น้ำปลาได้เขาเอาไฟน้ำปลาไผ่อันนั้น
ตั้งกล่องก็เห็นตารางตัวเองโอ้ย
เอารถแอปจนเอา
เออบ่มีมือกล่องเนาะ
เอารถแอปจนกล่องจีแตกนอกเดียวเอาแอปสองคนป้า
เอา
บ้าบ้าบ้ามันจะ
มาให้เอา50เอาน้ำถ้าแต่งก็เช่าหาเจ้าก็ให้
แอปติ้ง
จบมันบ่
เดียว
คนอันนี้ไปสู่คนใหญ่กันไป นี่บ่ได้สิกัดกัด
ใช้เหรอเอากล่องมาใช้เหรอ
มานั่นยังให้
ใช้เราได้ป้ามามาป้องหนึ่งฮะ
เพียงกี่ฮะผูก
เอาแล้วจับนี่แหละ
นี่นะ
อย่าให้เรากินเขา แจวบ่มีทำแล้วกินกับตก บ่มีแจวทำยังหน่อยก็บ่ได้เห็น
เอามาจอกมีอะไรจอก
กินกินกินดอนขึ้นมาแม่นี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นนะแม่
ขึ้นเงินขึ้นเงินก่อน
ก้องเพี้ยนะเฮ้ลงเตียง
กล้องแอป
ก้องแอะ เออมันขึ้นเขาได้ก้องแอะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่แล้วโดน
เลือดแป้งนี่เนาะอยู่บ้านนอกของนา
เออดึงเขามาไปผู้อื่น จ่ายจ่าย
บางอย่างลูกหลานอยู่กิน
ไปหน่อยกิน
โอ้มันนี่จุนได้กินข้าวห่อเด้อ
นะ ให้ได้กินข้าวเย็น
ดอน ไปผู้ อย่าไปผู้เอง
นี่ได้ติด
เดี๋ยว เออ
นี่ข้าวห่อนติดนี่จกไปเด้อนี่ พี่มาตั้งข้างนี่
แบ่งเอาหน่อย
พี่ได้บอกอะไรเรียกพี่คนพ่อเอง
เออ
ไปใส่ชุ่มนะเขาจะมาใส่เที่ยชุ่มเนี่ย
เอาเฮียว่าวนั่น เด้อดีมีแห้งเด้อให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวย
ไม่ใช่นะสม
สาธุ
ไม่ใช่ตาอ่อยเพชรเอิดแล้วซุ แบง
ชมพรปาก
กิน
โอ้ยเจ้าน่ะก็เป็นเจ้ขายมันขายหยัง
มันเห็นเรื่องควาย
มากินข้าว
เจ้าเออคอยกินข้าวคอยเจ้า
ข้าวเย็นนะ
เย็นจ้ะ
แก่คอโอ้ย
ให้หมดละห้ามจกเอาแม่ เด็ดยุ่นนี่นี่คือบกล่ะ
กินโดนัทป่ะโอ้ยอย่าไปพอเนาะ
ข้าวอีกันเลยนะผม
เฮ้ยนั่งอยู่นะมานั่งมา
เอาข้าวในเศษยุ่น
เอาราคาแพง
ติบหน่อย
ครับงั้นก็มือแต่ที่เพลก็ได้ครับเธอเราจบมา
ดูมาอีกจังหน่อยมันเกิดอะไร อันนี้ติบไข่ จะมาอุ สู้ลงพวกนี้
คอยนั่งเพิ่ง
เอาอะไร
หาเนี่ย
บ้าพี่ข้าวหาพูดยังหน่อย
ไม่นั่งก็ได้
เรานะ
เขาจะ
เรา
โอ้ย
ข้าวติด
มั่งเฮือนกินเป็ด กินเลือดแป้งคักได้
ไล่ดีกว่าไล่มาเด้อกินเงินเลือดแป้ง
แล้วบริจาค
เด้อมันเด้อ
นี่ผู้สาวนี่แม่มันจะได้50 ล้านแสนเดียว
มาให้เสียไล่
แสนเดียวได้น้อยเดียวแล้ว50 ล้านฮะ
มันเด้อ
โอเค
โอ้ย
เบา
ไล่คืองัวนี่
ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวฝรั่งอยากได้ผู้สาวน้อย17 18นี่ได้ได้นี่ เนาะเอ้าแม่มึงบอก จะเอาเพียงคืองัวพี่ยังไทยได้เขาก็มาแต่งเอาหรอวะ
บ่ยังไม่อยากได้ผัว
บ้าเขาซื้อรถให้ได้
เอาปีผมได้โธ่บอกหักแท้
มันจะเห็ดคือหมูมันก็บ่ได้แบบนั้นล่องก่อนวะล่องคลอง
แล้วข้อขาดเยอะ ผู้เสด็จ
น่ะ มาล่องคลอง
มาเอาลูกมาให้เลี้ยงโธ่ใกล้เลยนะ
ของดีด้วย
เอาผู้ชายออกผู้คว้านะพี่เด้อ
มาแล้ว
เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ อายุ7-80ก็ยังกินเลือดแป้งอยู่
ตอบมันอยู่
<laughs>